นะ
อ้าววันนี้เซลเมฆมาทำงานด้วยไปสัมภาษณ์เซลเมฆหน่อยดีกว่าพี่เมฆคะพี่เมฆคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอดีหนูมีคำถามที่หลายๆคนคงอยากถามเหมือนหนูแน่ๆเลย
อ่าฮะ
คือหนูอยากรู้ว่าพี่เมฆอ่ะก่อนจะมาขายรถอ่ะพี่เมฆทำงานอะไรมาก่อนคะ
อ๋อก่อนที่ผมจะทำงานจริงจริงๆแล้วอ่ะผมอะเป็นนักบินมาก่อนเนาะอะไรอย่างนี้แต่หลายๆคนก็อยากรู้ว่าเออทำไมจากนักบินอ่ะจะมาถึงอยู่ดีมาเป็นเซลล์อะไรเงี้ยก็เล่าเลยละกันก็คือทุกคนก็ผ่านมาแหละเนาะช่วงโควิดอะไรอย่างเงี้ยช่วงสถานการณ์โควิดมันก็ไม่ดีแหละวงพวกธุรกิจการบินมันก็เลยซบเซาเนาะการเดินทางของคนมันก็ลดลงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยช่วงนั้นก็เลยเหมือนบริษัทเขาขอความร่วมมือแหละให้เหมือนให้เราหยุด
ค่ะ
ก่อนอะไรเงี้ยเพื่อให้แบบว่าเหมือนบริษัทเขาไปได้แหละถ้าบริษัทเขาไปได้เราก็ไปรอดอะไรอย่างเงี้ยแหละเออประมาณนี้หลังจากนั้นช่วงนั้นพี่ก็เลยว่างผมพี่ว่างแหละพี่ก็ทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยไปอะไรเงี้ยตอนบอกว่าอยู่ดีมีค่ายนึงเออเขามาเปิดศูนย์ใกล้ๆบ้านพี่อะไรเงี้ยพี่ก็อุ้ยน่าสนใจดีเขาเป็นเหมือนเป็นแบรนด์หนึ่งที่เขาขายรถไฟฟ้าอะไรเงี้ย
อ่า
พี่ก็เลยไปลองสมัครเป็นเซลล์ดูอะไรเงี้ยว่าเออมันดูน่าสนใจดีแล้วเหมือนเอาง่ายๆคือพี่ทำงานตอนแรกก็คือทำงานแบบว่ามี passion กับรถแหละพี่ก็เลยไปสมัครตัวนั้น
อ
เออพี่ก็เลยได้ทำมีประสบการณ์สักพักนึงแหละเออกับทางแบรนด์นั้นเสร็จแล้วก็พี่ก็เลยหลังจากนั้นพี่ก็เห็นว่าเออเราก็ทำความชอบของเรามาแหละเออตอนมาเราก็เลยย้ายมาอยู่ที่มิตซูนี่แหละเออประมาณนี้อืม
ืม โอ้ อ๋อเข้าใจแล้วเพราะว่าอาชีพนักบินอ่ะเป็นอาชีพในฝันของใครหลายๆคนเลยนะพี่เมฆ
อือหือ
อ๋อแล้วตอนนี้ถ้าเกิดว่าให้กลับไปเป็นนักบินอีกไปไหมพี่
เอาจริงยังไงพี่ก็ไปแหละเพราะจริงๆมันก็เป็นอาชีพในฝันของพี่อาชีพหนึ่งแหละแต่คือเราก็รู้แหละเราผ่านนะตอนนั้นมาแล้วหลายๆคนก็จะมองว่าอาชีพนักบินเป็นอาชีพที่มั่นคงเนาะ
ค่ะ
ใครๆก็เออไปที่ไหนก็ดีหมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าพอเราเจอโควิดไปอย่างเงี้ยเราทำให้รู้ว่าอาชีพที่มั่นคงจริงแล้วมันก็ไม่ได้มั่นคงอะไรอย่างเงี้ยเลย
อื
พี่เลยมองว่าถึงยังไงพี่กลับไปทำยังไงพี่ก็ต้องทำเซลล์อย่างนี้ดูเหมือนด้วยกันแหละเพราะว่าอย่างหนึ่งนอกจากที่พี่ไปทำอย่างนู้นแล้ว
ม
ทำสองอาชีพเพื่อความมั่นคงแล้วอย่างน้อยพี่ก็ไม่ได้ทิ้งลูกค้าด้วยนะลูกค้าพี่ก็ยังดูแลลูกค้าที่พี่เหมือนว่าพี่ขายรถออกไปแล้วเราก็ยังมี after sale ที่ดูแลลูกค้าต่อประมาณนี้อืม
อื ม อ๋อโอเคค่ะขอบคุณพี่เมฆมากๆเลยก็
อืม เออ
ตื่นเต้นนะเนี่ยถ้าได้ซื้อรถกับเซลเมฆแล้วแถมได้ซื้อรถกับนักบินด้วยเนี่ยตอนนี้
โอ้โหก็ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านมากเลยที่เหมือนว่าออกรถไปกับเมฆอะไรเงี้ยซึ่งบางท่านก็อาจจะไม่ยังไม่ได้ทราบด้วยซ้ำว่าตอนแรกว่าไม่เป็นนักบินอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆอะเมฆก็ไม่ได้บอกทุกท่านแหละบางทีส่วนมากเป็นลูกค้าถามมากกว่าเพราะว่าลูกค้าจะเห็นจากโปรไฟล์รูปโปรไฟล์ในตัวของไลน์เมฆเองที่เมฆว่าใส่เป็นรูปนักบินเอาไว้อะไรเงี้ยบางท่านก็อาจจะกดดูบ้างบางท่านอาจไม่ได้กดดูอะไรอย่างนี้
อื
นั่นแหละก็คือก็จริงๆก็คือเมย์ก็อยากฝากเนื้อฝากตัวด้วยอะไรเงี้ยเมย์อาจจะเป็นเซลล์ที่แบบไม่ได้เก่งเรื่องการขายมากเลยแต่คือก็เมย์ก็มาจากอาชีพที่ดูแลบริการลูกค้ามาเป็นหลักแหละเรื่องความปลอดภัยของลูกค้าเรื่องความสะดวกสบายของลูกค้าอะไรเงี้ยเมย์ก็เลยอยากฝากเนื้อฝากตัวด้วยเนาะว่าเอออยากให้เซลล์คนเนี้ยเซลล์มือใหม่คนนี้ที่อยากดูแลลูกค้าอยากดูแลลูกค้าที่ดีๆทั้งก่อนขายหลังขายด้วยนะครับผมนี่
ม โอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่เมฆเดี๋ยวถ้ามีคำถามอื่นจะมาถามอีกนะคะ
นี่ค่ะ ได้เลยยินดีครับผมยินดีครับ
ค่ะ